การดูแลทรัพยากรธรรมชาติจะให้เป็นภาระของภาครัฐฝ่ายเดียวไม่ได้ ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันดูแล สมาคมอุทยานแห่งชาติเป็นองค์การเอกชนที่ไม่แสวงผลกำไร ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อสนับสนุน ผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์และการจัดการอุทยานแห่งชาติ รวมทั้งพื้นที่คุ้มครองอื่นๆ ให้เกิดรูปธรรมอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานวิชาการและหลักการที่ถูกต้อง สมาคมอุทยานแห่งชาติมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรเชษฐ์ เชษฐมาศเป็นนายกสมาคมคนแรก นายไพรัตน์ ทานชัย คนที่สอง และนายประสิทธิ์ เอี่ยวพาณิชย์ เป็นนายกสมาคมในปัจจุบัน สมาคมอุทยานแห่งชาติมีสมาชิกที่มีอุดมการณ์ในการอนุรักษ์ร่วมกันจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คน และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สำหรับนโยบายในการบริหารงานของสมาคมของผมนั้น ผมกำหนดนโยบายไว้ สี่ เข้มแข็ง เข้มแข็งที่หนึ่งคือกรรมการต้องเข้มแข็ง ความเข้มแข็งที่สองก็คือ สมาชิก ต้องเข้มแข็ง สำหรับความเข้มแข็งที่สามนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ของสมาคม ต้องมีความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งที่สี่เราต้องมีกองทุนของสมาคมที่เข้มแข็ง สมาคมได้จัด เอ็น แพ ที Nature Talk เป็นประจำทุกเดือน โดยเชิญวิทยากรเข้ามาบรรยายให้ความรู้กับสมาชิก กิจกรรมต่อมาเราก็มีการจัด เอ็น แพ ที Nature Trip นะครับ พาสมาชิก ไปท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือพื้นที่คุ้มครองที่มีความสำคัญนะทั่วประเทศ ผมได้ทำ โครงการช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ที่ประสบภัยพยันตรายจากการปฏิบัติหน้าที่ ของหน่วยงานทั้งสามกรมได้แก่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมป่าไม้ กรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปกป้องรักษาป่าและผืนป่าในพื้นที่คุ้มครองของเรา สมาคมอุทยานแห่งชาติ จะเข้าไปสนับสนุนงานวิชาการ งานอนุรักษ์ และก็ปกป้องรักษาป่า และก็เพิ่มพื้นที่ป่าให้กับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อย่างเต็มความรู้ความสามารถต่อไป ขอบคุณครับ
ด้วยแรงสนับสนุนจากสมาชิกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และความร่วมมือจากเครือข่ายองค์กรวิชาชีพ นักวิชาการ และสถาบันการศึกษา สมาคมอุทยานแห่งชาติจะยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่องค์กรอิสระเพื่อการดูแลทรัพยากรธรรมชาติอย่างเข้มแข็งต่อไป